อันนี้พี่ตุ๊นะคะ ก็คือได้มาทำการฝังเข็มกับเรา ผ่านไปแล้วกี่เดือนพี่ที่มาฝังเข็มกับเราตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ
เอ่อ ค่ะ7 เดือนกว่าแล้วค่ะเกือบ8 เดือน
อืม
ก่อนที่พี่ตู้จะมาเนี่ยก็คือแบบได้เห็นคลิปในเฟซแล้วก็
ค่ะพี่ตุ๊
ดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกเอ๊ะเป็นไปได้เหรอจริงเหรออะไรประมาณนั้น
ตอนที่เราดูเรารู้สึกแบบนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะว่าเออเป็นไปไม่ได้หรอกโม้มั่งอะไรประมาณเนี้ย
อืมอืม
ก็แบบดูอยู่ประมาณเดือนมั้ง
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจมาหาตอนแรกน้องน้องปุ้มเป็นคนรับสายเนาะก็ถามโน่นนั่นนี่แหละ
ค่ะ
ก็ คือประทับใจที่น้องเขาแบบ แบบ
ให้คำแนะนำ
ให้คำแนะนำที่แบบทำให้เราเข้าใจ แล้วก็เลยตัดสินใจมา
ค่ะ
ฝังเข็ม5 วัน
5 วันติดกันเลยใช่ไหม
5 วันติดกันเลย
ต้องถามนิดนึงว่าพี่ตูอันนี้เดินทางมาจากจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะ ก็คือตอนนี้ทำงานอยู่ที่เชียงใหม่
ใช่ค่ะ
บอกนิดนึงได้ไหมว่า
ค้าขาย
<laughs> ที่ไหน
<laughs> ค้าขาย
ค่ะ
ร้านไก่ย่างส้มตำ
ค่ะ
ขายดีมากในส้มตำใครๆก็รู้จักอร่อยด้วย
ก็ <laughs>
ใครๆก็รู้จักจริง
ค่ะก็ลูกค้าเยอะพอสมควร ก็ มาถึงก็ฝังเข็ม
ๆ คือตอนที่เรามาเนี่ยเรามีปัญหาอะไรพี่ถึงเรารู้สึกว่าถึงต้องมา
ตอนแรก เออ มันปวดหัวปวดหัวแล้วก็นอนไม่หลับปวดหัวแล้วก็ปวดหลังปวดหลังมากเลยแล้วก็ช่วงคอไหล่ช่วงเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คอถึงไหล่เนี่ยมันจะปวดมากเลย
จ้ะ อืม
ก็ จริงๆแล้วก็ไปรับยากับคุณหมอทุกเดือน รับยาคือแบบยาคลายเครียดยาแก้โรคซึมเศร้า
เป็นยาอะไรพี่อ๋อ อ๋อ คือพี่ตูเป็นซึมเศร้า
ใช่ซึมเศร้า
นะคะ แล้วมันส่งผลทำให้เกี่ยวเรื่องปวดศีรษะ
ใช่นอนไม่หลับ
แล้วมีอาการอย่างอื่นไหมพี่นอกจากปวดศีรษะ
ก็ เครียดอะ อารมณ์หงุดหงิด <laughs> ขี้โมโห
อ๋อ อันนี้มันเป็นของโรคซึมเศร้าด้วย
ใช่
นะคะ แล้วมันมีรู้สึกเศร้ารู้สึกเสียใจอะไรอย่างงี้ไหมพี่
มันจะแบบเสียใจแล้วก็ตกใจง่าย
อืม
ตกใจมีอารมณ์แบบตกใจเวลา ทำอะไรผิดแล้วมันแบบมันขี้ตกใจอะ
อืมอืม
แต่นอนไม่หลับนี่แบบมันทรมานมากเลย
นอนไม่หลับนี่เป็นมากี่ปีคะ
ก็เลย
เกิดจากซึมเศร้าป่ะพี่หรือว่ามันแยกกัน
เออ ใช่ มันเกิดจากซึมเศร้าที่คุณหมอบอกอะนะเกิดจากโรคซึมเศร้าด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็มันเครียดแล้วก็ทำให้เราปวดหัวแล้วพอปวดหัวมันก็นอนไม่หลับ
มันเป็นผลพวงกันมาเหมือนโดมิโน
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วร่างกายเราพอนอนไม่หลับปวดศีรษะอย่างเงี้ยมันมีผลกระทบในเรื่องของการทำงานไหมพี่
ใช่ค่ะ มีนะก็คือถ้าเรานอนไม่พอเนี่ยมันจะแบบหงุดหงิดอะเช้ามารู้สึกหงุดหงิด <laughs> โน่นนั่นนี่มันเห็นแล้วมันแบบ อารมณ์ฉุนง่าย
อืม
แล้วก็ไปรับยากับคุณหมอนี่ทุกเดือน
ค่ะ
ทุกเดือนแล้วมันเหมือนกับ บางทีถ้ามันปวดหัวมันเหมือนกับ อาหารไม่ย่อยด้วยจะลงกระเพาะด้วยบางครั้ง
ก็คือรวนกันไปหมด
ใช่จ้ะ
อืม
ร่างกายแบบรวนไปหมดเลย
เป็นอย่างเงี้ยมากี่ปีพี่
<laughs> เออประมาณ3 ปี3 ปี
3 ปีก็คือทานยาทุกเดือน
ใช่
แล้วทานยามันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นไหมคะ
นอนหลับนะ คือถ้าเราอยากนอนเร็วแล้วก็ทานยาเร็วขึ้น
ค่ะ แล้วพวกอารมณ์อะไรต่างๆพอเรานอนหลับเราตื่นขึ้นมามันดีขึ้นไหมคะ
ตื่นขึ้นมามันก็ดีอารมณ์ดี
มันดีขึ้นนะคะ
<laughs> ดีขึ้นแล้วก็หัวมันก็ไม่ปวด
แต่ก็คือยาเราต้องทานต่อเนื่องทุกวัน
ใช่อ่ะทอนต่อเนื่องทุกวันก็จะมียาซึมเศร้าแล้วก็จะมีแบบยาผ่อนคลายอารมณ์แล้วก็จะมีวิตามิน วิตามิน วิตามินบีรวมอีกตัวหนึ่งสามเม็ด
อืม ที่ต้องทานทุกวัน
ค่ะก่อนนอน
ค่ะ
3 เม็ดก่อนนอน
อืม
เสร็จแล้วพอตัดสินใจลงมาฝังเข็มกลับไปเดือนนึงก็ยังไม่เห็นผลพอเดือนที่สองที่สามก็โอเค นอนหลับ แล้วก็อารมณ์ดีขึ้น
ค่ะ
<laughs> อารมณ์ดีขึ้นแล้วก็คอต้นคอนี่ก็
ตอนที่พูดอยู่ตอนนี้ก็คือสังเกตได้เลยว่าพี่ตัวอารมณ์ดีนะ
<laughs> ต้นคอก็จะไม่ปวดไม่หลังก็ไม่ปวดหัวก็ไม่ปวดคือพี่ไม่ไปเอายาหมออีกแล้ว
ค่ะ คือหยุดเกี่ยวกับเรื่องยาซึมเศร้าไปเลย
หยุด ใช่อะหยุดไปเลย
แปลกใจไหมพี่ที่ตรงเนี้ยมันช่วยได้
อ่าก็ เอ๊ะก็คิดว่า มันจริงเหรออะไรประมาณนี้ยังคิดอยู่
ยังคิดจนถึงทุกวันนี้
<laughs> แต่ว่า <laughs> ยังไม่ คอพอนั่น เราก็เออมันน่าจะดีพอ3 เดือนใช่ไหมพอ3 เดือนผ่านไป อาการที่เราไปฝังเข็มนี้มัน ช่วยได้
มันเห็นได้ชัดเลยใช่ไหม
ใช่
เชื่อเลย
พี่
ช่วยได้เชื่อ
เชื่อเลย
เพราะว่าคุณหมอจะฝังตรงหัวตรงที่เราปวดศีรษะเนี่ยหมอจะฝังแล้วก็
แล้วตั้งแต่ ศีรษะ ค่ะ
ลงมามันน่าจะช่วยได้เลือด
เลือดลมเรา
ระบบเลือดมันเดินได้มันก็อะไรมันก็ดีขึ้น
แล้วจิตใจเรามันดีขึ้นไหมพี่
ใช่จ้ะจิตใจก็ดีขึ้น
ขี้กังวลขี้แบบเครียด
ก็รู้สึกดีขึ้น
อืม
ช่วยได้
ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างพี่ก่อนหน้ามาฝังเข็มกับหลังที่พี่ตุ๊ฝังเข็มกลับไป
ก็ดีนะไม่เครียดมาก
จ้ะ
ค่ะไม่เครียดมากคือ มันหายใจสะดวกอ่ะมันไม่ <laughs> เออมันไม่เหนื่อยมันไม่
อืมมันไม่เหนื่อย
อืม
เหนื่อยแล้วแบบเออปกติการดื่มใช่ไหมของพี่เนี่ยพี่ก็ดื่มตลอดอยู่แล้วอะพอดื่มช่วงหลังมันก็แบบเออดื่มได้เยอะนะมันไม่ค่อยรู้สึกเพลียเช้ามามันไม่เพลียไม่อะไร
อืมด้วยงานด้วยอะไรของเราใช่ไหมคะก็
จ้ะ ใช่
แล้วเราได้ความสวยงามไปด้วยนะ
คืออาจต้องมีดริงก์นิดนึง
อ่ะ <laughs> อันนี้เป๊ะ
<laughs> เล่าให้ฟังนิดนึงพี่เกี่ยวกับเรื่องนี้
<laughs> หน้าเป๊ะ คือ
แต่พี่มาด้วยเรื่องสุขภาพก่อนถูกปะ
<laughs> ใช่จ้ะ
อืม
หลังจากสุขภาพแล้วก็ยังแบบหน้ายังเป๊ะไปด้วยเพราะว่าผิวพรรณหน้าตามันจะแบบผุดผ่องขึ้น
ค่ะ
ผิวหน้านี่รู้สึกแบบมันตึงขึ้นนะมันละเอียดคือรูขุมขนมันก็ไม่กว้าง
มีคนทักไหมพี่กลับไปเชียงใหม่อ่ะ
ใช่ประมาณสัก2 เดือนให้หลังเนี่ยรู้สึกแบบลูกค้าอะไรเนี่ยเข้ามาทานข้าวก็จะเฮ้ยพี่ไปทำอะไรมาเลย <laughs> ทำไมหน้าแบบเป๊ะมากเลยเราก็บอก ไปฝังเข็มมาแล้วก็ ร้อยไหมน้ำอะไรพวกเนี้ยค่ะพอเล่าให้เขาฟัง
อืม ก็คือเป็นเทคนิคทำที่หน้าคือพี่ตูทำเกี่ยวเรื่องสุขภาพไปแล้วแต่ก่อนกลับก็คือเสริมเป็นเทคนิคที่ทำเกี่ยวเรื่องใบหน้าไป
ใช่ ค่ะ
เป็นเทคนิคการฝังเข็มล้วนๆนะพี่เนาะไม่ใช่ศัลยกรรมเลย
ค่ะ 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 ฝังเข็มล้วนๆ
อืม
อืม
ไม่มีศัลยกรรมไม่มีแบบ
ไม่มีนะพี่
<laughs> ผ่าตัดอะไรเลย
เออ
พี่ว่ามันดีกว่า
<laughs> แล้วก็ไม่ได้ฉีดโบท็อกซ์ด้วย
จ้ะ
ไม่ได้ฉีดฟิลเลอร์ด้วย
อืมอืม
พี่ว่ามันดีกว่าไหมอะ
ค่ะก็ดีคือ มันดี <laughs> ถ้าฉีดฟิลเลอร์เมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะเกาะกันเป็นก้อนอยู่ตรงสมมติว่าตรงนี้มันแบบเป็นร่องลึก
อ๋อ พี่เคยทำแล้วใช่ป่ะอ๋อ
ก็ฉีดตรงนี้ใช่ค่ะก็ฉีดตรงนี้มันก็เป็นเกาะกันเป็นก้อนนี่ยังแบบละลายไม่หมดเลย
เป็นไตไต
ใช่ค่ะเป็นไตเหมือนมีแบบไขมันฝังอยู่ ในหน้าของเรา
ผ่านมาประมาณกี่ปีแล้วว่าพี่ที่ไปทำตรงนั้น
2 ปีแล้วนะที่ฉีดเนี่ยมันก็ยังไม่ละลาย
มันยังไม่หายไป
ไม่หายไป
อันนี้พี่ตูกลัวไหมเกี่ยวเรื่องผลข้างเคียงในเรื่องของศัลยกรรม
ก็กลัวนะ
อืม
ก็กลัว
แล้วเทียบกับตรงเนี้ยค่ะพี่ที่เราท
ตรงนี้ก็ดีคือแบบมันไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไร
สบายใจด้วยใช่ไหม
สบายใจ
ำในเรื่องของความปลอดภัยด้วย
ก็ดี จ้ะ ค่ะ
แล้วมีความสุขไหมพี่หลังจากที่มีแต่คนทัก
อุ้ยถ้าหน้าสวยมีความสุข <laughs> อารมณ์ดี
ยิ่งทำให้อารมณ์เราดีขึ้น
ใช่ใช่
แล้วภาวะเกี่ยวกับเรื่องนอนไม่หลับหรือซึมเศร้าหรือมีอาการปวดศีรษะต่างๆมันมีกลับมาอีกไหมคะหลังจากที่
อืม อ่า
ร่างกายเราดีขึ้นดีขึ้น
ก็รู้สึกว่ามันจะมีนิดหน่อยช่วงที่เราเครียดอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้แบบ
อืม
ทานยาที่คุณหมอให้ไปด้วย
อืมก็คือเป็นวิตามินที่คุณหมอแนะนำให้
หลายเดือน ใช่ค่ะ ไม่ได้ทานมาหลายเดือนเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะครั้งล่าสุดที่โทรมาให้น้องจุ๊บส่งไปให้เนี่ย
จ้ะ
ประมาณ3 เดือนเนาะ3 หรือ 4 เดือนก็เลยไม่ได้สั่งอีกเลยห่างไปเยอะ
ใช่ใช่ก็คือห่างกันเหมือนกัน
ไม่ได้ต่อเนื่อง
จ้ะ ห่างไปเยอะ
อืม ความประทับใจเกี่ยวกับการฝังเข็มของเราพี่ตูประทับใจ
<laughs> ประทับใจว่า แบบ คุณหมอทำให้แบบเป๊ะมากเลยอย่างเงี้ย
อืม
ถ่ายรูปออกมาคือไม่ต้องไป ปรับอะไรมากอะ่ะ
เป๊ะกว่า
อืม
ยิ้มแล้วก็แบบตารู้สึกตามันจะมีแววหวานแล้วก็ปากก็คือไม่ต้องยิ้มมากอะ่ะแค่แบบ
ศัลยกรรม มันอมยิ้ม
อมยิ้มเฉยๆก็รู้แล้วว่ายิ้มมันจะออกมาแบบหวาน
เหมือนมันมีรอยยิ้มขึ้น
ใช่จ้ะ
อันนี้ก็คือฝังเข็มล้วนๆเลยนะพี่
ค่ะ
นะแล้วมันเหมือนหรือต่างกันกับที่พี่เคยทำ
คือมัน ไม่ต้องฉีกยิ้มมากอ่ะคือแบบแค่อมยิ้มมันก็เหมือนแบบยิ้มหวานไปเลย
หน้ามันยิ้ม
เหมือนหน้าเรารู้สึกเหมือนผู้หญิงมีความสุข
ใช่ ค่ะ
ด้วยนะคะบวกกับร่างกายเราที่ดีขึ้นด้วย
อืม
นะคะนี่มันก็ไปเสริมกัน
ใช่อ่ะแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องตรงที่มดลูกอะไรอย่างเงี้ยที่เมื่อก่อนนี้เราไม่มีอารมณ์ ไม่มีอารมณ์แบบ ทางเพศอะไรประมาณนั้นเนาะ
อืม
ไม่มีคือแบบมันจะหายไปเลยเพราะว่า
ด้วยสุขภาพเราด้วย
ด้วยสุขภาพแล้วก็ด้วยยาที่คุณหมอให้มาทานด้วย
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่มันมีผลใช่ใช่
มันจะไม่รู้สึกมีอารมณ์มีอะไรเลย มันจะหายไปเลย
เกี่ยวกับเรื่องยาทางซึมเศร้าหรือจิตเวชใช่ไหมพี่
ใช่จ้ะอันนั้นอ่ะมันทำให้แบบเราหมด
เป็นอยู่นานไหมเกี่ยวกับปัญหาตรง
ตั้งแต่ทานยามา
อืม
ตั้งแต่ทานยามา เพราะว่า
อืม
พี่อ่ะเป็นวัยหมดประจำเดือนแล้ว
ค่ะค่ะ
จ้ะ
แล้วก็ทีนี้พอมาฝังพอเล่าปัญหานี้ให้คุณหมอฟังคุณหมอก็จะแบบอ่า
บูรณาการร่างกายขึ้นมา
ค่ะ ซ่อมแซมส่วนนั้นขึ้นมาก็คือฝังเข็มน้ำ
อืมอืม
ค่ะ
เข้าไป ตรงหน้าท้องใช่ไหมคะตรงหน้าท้องหรือว่าตรงค่ะ
อืมเป็นเข็มไหมแล้วก็จะมีเข็มน้ำสุขภาพเข้าไป
ตรงมดลูกค่ะพอกลับไปก็ช่วงนี้ก็รู้สึกว่า
กระตุ้น
อารมณ์ตรงนั้นมันเริ่มกลับมา
มันมานะอารมณ์นั้นมันกลับมานะ
อืม
มันเริ่มทำให้ชีวิตเรามันมีความสุขขึ้นนะพี่พูดถึง
อืม ก็ดีค่ะ
ตอนที่คือเรามีสภาวะที่รู้สึกว่าไม่มีอารมณ์ทางนั้นนะพี่มันเกิดปัญหาขึ้นไหมคะเกี่ยวกับเรื่องในครอบครัวเราหรือว่าเกี่ยวกับปัญหาในชีวิตของเราในจิตใจของเรา
ก็มีนะ <laughs> ก็มีส่วนค่ะแต่ว่า
มันมีส่วน
พูดพี่พูดแค่นี้พอ
จ้ะ
มีส่วน
แล้วพอสิ่งตรงเนี้ยมันกลับมาเรารู้สึกชีวิตเรามีความสุขขึ้น ขนาดไหนพี่เกี่ยวกับเรื่องตรงเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็ทำให้แบบมันมั่นใจมากขึ้น
จิตใจมันชุ่มชื้นขึ้นนะพี่นะอ่ามันสดใสอ่า
<laughs> ใช่ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น
อืม
ว่าถ้าสมมติว่าเรา มีครอบครัวที่อบอุ่นมันก็แบบช่วยได้เยอะ
อืม
ว่า อย่างผู้ชายใช่ไหมถ้าสมมติว่าเรามีครอบครัวมีสิ่งตรงนั้นขึ้นมาเนี่ย แล้วเราให้ กับผู้ชายได้
อ่าใช่ใช่กับแฟนเรา
มันก็ทำให้ครอบครัวมัน
มันก็ happy ทั้งคู่
อ่า
มันก็คือเป็นความรักความอบอุ่นอีกแบบหนึ่ง
ใช
นะคะที่ครอบครัวทุกครอบครัวต้องมีแต่ว่าตรงเนี้ยสิ่งที่ได้แล้วพอทุกอย่างมันกลับมาเรารู้สึกว่าเราเป็นสาวขึ้นไหมพี่
่ อืม ค่ะใช่ใช่เป็นสาว
ปีนี้พี่ตุ๊
<laughs> มั่นใจมั่นใจ
ปีนี้พี่ตุ๊อายุเท่าไหร่
<laughs> ตอนนี้ปีนี้54
54 นะคะแล้วหลังจากฝังเข็มกับเราไป
จ้ะ
ในความ แข็งแรงอะในความที่พี่ตุ๊รู้สึกว่าสุขภาพเรากลับมานะคะหรือ
ก็เหมือน40
อ่าได้
ลดไปประมาณ ก็คือ 10กว่าปี
เหมือน 40 ค่ะ
นะคะด้วยที่เราสัมผัสได้
จ้ะ
นะคะจากสุขภาพจากอะไรของเรา
อือฮึ
นะคะพอใจไหมพี่
พอใจ
คิดว่าคุ้มไหมที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด
อ่าคุ้มคุ้มคุ้มค่ะ ก็อย่างสมมุติว่า ก็คือใครที่มีปัญหาเรื่องที่เหมือนกับพี่เนี่ยก็อยากให้มาลองดู
ค่ะ
ค่ะ
อืม ถ้านึกถึงคลินิกนายแพทย์พงศธรนะคะเราให้พี่ตูพูดคำอะไรก็ได้สั้นๆหนึ่งคำพี่ตูจะพูดว่าอะไรคะ
ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ
คำนี้นะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ